AMATA City Run 2025 นะครับ
ก็อยากให้พนักงานนะครับ ให้คนที่มาร่วมงานวิ่งนะครับ รักษาสุขภาพ เพราะว่าประมาณ 70%ของการวิ่งครั้งนี้มาจากลูกค้าภายในนิคมนะครับ แล้วก็แนวทางการจัดงานเราก็เน้นเรื่องการลดการปล่อยคาร์บอนอยู่แล้ว สปอนเซอร์ต่างๆ ที่จะมาช่วยได้ในวันนี้นะครับ ก็เป็นพวกสปอนเซอร์ที่รักโลกทุกคนครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับ คือ AMATA Castle โดยเฉพาะแผง Green Wall Zillion X อมตะเห็นไหมครับ มีนักวิ่งนะครับมากมายเลย มานี่ต้องจุดเป็นจุดแวะถ่ายรูปนะฮะสังเกตได้แย่งกันนะผมที่ผมเข้าคิวอยู่ พร้อมอยากจะไปถ่ายเขาบ้างนะยังต้อง ไม่อยากไปแย่งเขานะครับ แต่ว่า บอกเลยว่าปังมากเหมาะกับธีมงานมากคือ sustainability นะครับ